สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Kamen Rider Super Climax Heroes อีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะ โอเค จาก part ที่แล้วที่เราเล่น Masked Rider Blade ไปนะครับ เป็น part ของ Masked Rider Blade ครับสองตัวนะ มันก็มีผสมบ้างแหละเนาะ เออ part นี้เราจะมาเล่นต่อกับเดนโอกันเลยเนี่ย ชอบเดนโอนะมันหาดี เฮ้ย เดนโอ versus เซเลนนาลอส เออใช่ อันนี้ผมจำได้ ไอตัวสีม่วงเนี่ยมันชื่ออะไรริวเกนใช่ป่ะ ไม่ใช่ริวเกนเหรอ ไอที่มันเป็นมังกรอ่ะ แล้วว่ามันเจอกับโคนอสครับที่มันแย่งพี่สาวอ่ะที่มันแย่งอ่าแฟนของ ไอพี่สาวของเกนทาโร่นะครับ เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยนะ โคตรเท่ บอกเลย บอกเลยฉันเก่งมากเลย บอกเลยนะ ฉันเก่งมากเลยนะครับ โอเค ไอบีบอยมาแล้วปั๊บมา เป็นตัวที่เก่ง หย่อยหย่อยอ่ะ เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย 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 เออ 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 อุ้ย อันนี้ท่านนี่แรงว่ะ ท่านนี่แรง ท่านนี่แรงว่ะ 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 เปลี่ยนร่างได้ปะ นี่โมโมทารอส ถ้าไม่ตาย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเป็นโมโม กูเป็นโมโมที่เลือดลดแทบครึ่งหลอด เฮ้ย เออ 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 เฮียเฮีย ได้อยู่ได้อยู่ ปิดฉาก นี่ โคเท เดนโอ พระเอกมาแล้ว ถ้าไม่ตายของฉัน part two มา เออ นี่เอาไปกิน part two ถ้าไม่ตายใหม่ของฉันอะเฮ้อ โคเท เย้ดาวะวะ โคตรเท่จริงๆ เดนโอเป็น Kamen Rider ที่โคตรหาซีรีส์โคตรหาเลย โอเคได้ S เหมือนเดิมนะ โอเคเราก็ต้องมาต่อด้วยอากิโตะนะครับ เพราะมันไม่มีที่ไหนเหลือแล้วนะ มาอากิโตะแล้วกัน อากิโตะก็ไม่เคยดูอีกแล้วเฮ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ที่มัน ชอบตะโกนอ่ะ ที่มันชอบตะโกนอ่ะว้าย <laughs> เจ๊ดาวะ อันนี้มันชื่อกิวอะครับมันเรียกได้กิว ใช่ป่ะ มาอากิโตะเปลี่ยนร่างได้ใช่ป่ะ ผมจะเป็น ร่างสุดยอดมาเจอกิวเลย มา ขอเป็นร่างเป็นร่างสุดยอดเลยแล้วกันเนาะ โอ้ย โอ้ย อย่ามากระตุกหนวดเสือ มา อย่ามากระตุกหนวดเสือ บอกแล้ว ใช้ดาบต้องใช้ดาบดิ เออ กด X เนี่ย ฟันดาบเนี่ย เออ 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 กันได้หมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยทำไมกูสู้มันไม่ได้เลยวะขนาดร่างสุดยอดแล้วเนี่ย เปลี่ยนร่างอีกปะ เอออ้าว เปลี่ยนกลับเหมือนเดิมเพื่ออะไร มา นี่นี่ เออเออโอ้โหทำไมกูสู้มันไม่ได้วะเฮ้ย อีหยังวะ อีหยังวะฮะ ฮะฮะ เออเออโอ้โหมันกันโคตรเก่งยา อ้าวปะทะกัน มามึงเจอกู มึงโอ้ยกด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 ลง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 กูชนะเธอ มากูชนะเธอ อ้าว เฮ้ยอย่าบอกว่ากูแตก อะไรครับอะไรครับเนี่ย กิวโอ้ดูมันชอบตะโกนดิ ตาย กูตาย เฮ้ย อะเฮืออากิโตะกู โอ้โหมันตะโกนอย่าบอกว่า เค โอ กูว่าแล้ว มีโอเคขอแก้มือ ทุกคนผมขอแก้มือนะ โอเคทุกคนอันนี้รอบสองครับขอแก้มือรอบสอง มาดูใช้ร่าง original สู้เลย ร่างนี่แหละสู้เลยบอกเลยร่างเมื่อกี้กูทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอร่างนี้กู ร่างธรรมดาได้แหละ <laughs> มา เจอกู อืมเจอกู เอา โอ้ยแต่มันตีแรงมากเลยว่ะ ทุกคน รอจังหวะทุกคน อืม นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มาทุกเออไม่โดนไอ้เหี้ยดูดูโอ้โหดูมันฟัน ดูมันฟัน ดูมันฟันเฮ้ยดูมันแปลงร่างดิ มึงเจอ ดูกูก่อน มามึงเจอกู เอออ้าวพอเปลี่ยนร่างปุ๊บมันเปลี่ยนร่างไปเลยว่ะ ฟันฟันฟันอือ ยังไงยังไง ยังไง โคเทได้เวลาแก้แค้นนี่รูปนี้ต้องตาย ตายซะมึงอะ แตกเอ้าฟันทีเดียวเองเหรอเอ้ยสองทีดิ สองทีสามทีอะ กิว โคตรเทอากิโตะ อ้าว มึงถึกจังวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยอ้าว พี่พี่พี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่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  โอ้โหไอ้เหี้ยมึงโขดไปไหนวะ เฮ้ยขอรอบสองไป ดูกันยาวๆไปถ้าไม่ตาย สามที ขออีก ทีที่สี่ รวมพลังไว้ที่ดาบ ปาดไปข้างหน้าแตก รู้สึกเจ็บปวด เออ ตายเลย เอ้ยมันต้องคำรามด้วยเหรอ มันนี่ด้วยเหรอ โอเคผ่านแล้วทุกคนอันนี้ต้องเล่นสองสามรอบเลยโอ้ยตายเลย ใช้ร่างนี้ก็ชนะได้นะแต่ร่างนั้นโอ้โหไก่ไงกูเล่นไก่เองแหละ กูเล่นไก่จริงๆไงบอกเลย โอเค อ่าเออเออเออได้อะไรมาใหม่เนาะ ได้อะไรมาใหม่อ๋อ ว้าว Kamen Rider คาบูโตะนี่วะ จัดไปน้อง คาบูโตะเอ้ยอันนี้น่าดู นี่ได้ปกคลิปแล้วกูเอาคาบูโตะนี่แหละใส่ปกคลิป คาบูโตะ versus ดาร์คคาบูโตะ โอเค คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า เอ้ยคุณย่าคุณปู่วะ <laughs> ไอ้นี่คุณปู่เออไอ้ในเมื่อกี้คุณย่า มาน้องอยากเจอกันเปล่า เฮ้ย อะไรอะไรฮะอะไร เจอ Clock Up มา Clock Up เออ Clock Up เตะซ้ำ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  Clock Over เออโดนฟันมันคืน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอ้าวกูทำอะไรของกูนี่ โอ้ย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 แรงเหมือนกันนี่หว่า ใจเย็นพี่ Clock Up นี่นี่นี่ มาเจอลูกเตะสุดเท่ของเราไปหน่อย โอเค Clock Up เออ one two three Rider Kick ลอย คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่าเฮ้ย เต้าหู้ต้องต้มด้วยน้ำ ส่วนเต้า ต้องอะไรของกูเนี่ยโอ้โหมุก กูลืมมุกไปแล้วอะทุกคน <laughs> ว่าจะใส่มุกซะหน่อยลืมมุกไปแล้วคุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า อะไรเต้าหู้ของมันอะไรแล้วที่อย่างเนี่ยผมจำได้นะที่มันพูดเรื่องเต้าหู้นี่แหละ ที่ผมดูนะ เฮ้ย double ว่ะอันนี้มันจะมีให้สุ่มเหรอปะหรือจะเป็น wizard ปะให้สุ่มจริงด้วย อันนี้ขอเป็น อะไรกันดีเนาะเป็นอะไรดีเนาะ อ่าเจอเบสเหรอ เบสต้องเจออะไรดีเนาะ อืม ว่าผมเล่นคาบุโตะดีกว่าวะ ดีเปล่าหรือเล่นไฟดีกว่าผมเล่นไฟดีกว่า อืมไฟล่างนี่แหละล่างธรรมดาเลยหนึ่งลุมหนึ่งเออไม่ใช่ดิ หนึ่งลุมเขาเรียกว่าหนึ่งลุมสอง โอเคเอ้ยมันเป็นเบสมันต้องเข้าตีไม่นั่นดิตีมเบสดิเฮ้ยเรามาไฟยังไงวะเนี่ย อันนี้รุ่นรุ่นพี่เจอรุ่นน้อง <laughs> มาครับทุกคน one อันนี้มันเป็นแบบไฟล์ Excel ได้ปะ เออเข้ามาเลยก็ต้อง Kamen Rider ที่ชอบสะบัดมือเออ ปั๊บโอ้ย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  ไฟ หุ่นยนต์มาช่วยกูหน่อยอาอา เอ้ยเอาหุ่นยนต์มาแค่นี้เหรอ ปักห้ามหุ่นยนต์มาแค่นี้เหรอ มา หนี แอคหน่อย แอคหน่อยทุกคน มือ นี่โคตรเท่ ย่าเอาไปกินซะ เท้าแห่งกล้วย อะฮือ มา คุณตาเคยพูดเอาไว้ว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันคาบุโตะ ก็ต้องเอ็ดรัวๆนะครับมันเล่นง่ายนะครับเกมแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมเกมนี้มันน่าจะโหลดในมือถือได้นะผมเคยโหลดมาเล่นนะ ก็อย่าลืมไปหาโหลดถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปหาโหลดกันเล่นได้นะครับทุกคน อย่าลืมโหลดกันเล่นนะ อุ้ย double อ่ะขอเล่น double ได้ปะเออชอบ double อ่ะพิศาจเบื่อละ เจอสเกลอ่ะเจอ Kamen Rider สเกลโอเค กูได้เล่นสเกล โอเค part นี้โหมีแต่ตัวดีๆเลยไม่มีตัวซ้ำกันเลยครับ part นี้บอกเลย part นี้ไม่มีตัวซ้ำ โอ้ภาษาญี่ปุ่น อันนี้น่าจะเป็นพ่อของอ่าเกนทาโร่นะครับเป็นพ่อของเกนทาโร่ ที่ตายไปแล้วใช่ปะมันตายยังวะ นี่โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงยังไงวะ เออนี่ไงมันยิง แล้วมันจะเตะไอ้นั่นได้ เตะยังไงวะ เออนี่ไงเตะเตะแล้วยิงเออ เออยิงโอเค มันอืดๆนะว่าว่าสเกลมันอืดๆไปหน่อยนะทุกคน ไอ้หนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอทำทำแบบนี้เลย ไอ้หนู ใจเย็นดิเฮ้ยปืนกับปืนมา ปืนกับปืนดวลกันหน่อย เนี่ยมันแปลงเนี่ยได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้หนูไอ้ไอ้หนูนี่พ่อนะโอ้โหมันยิงไม่โดนเลยว่ะ เออ ได้เวลาปิดฉาก มา โอ้ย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  โอ้โหเฮีย มึงเล่นอย่างงี้เหรอ มึงเล่นอย่างงี้กับพ่อเลยเหรอ โอ้โหเห็นแต่มึงเปลี่ยนร่างได้กูเปลี่ยนร่างไม่ได้ เออมา ขอปิดฉากแล้วกันไอ้หนู โอ้โหแม่งมึงจะกันไปไหน โอ้ทีมเราไม่ได้ครับทีมเราต้องปิดฉากโดยทำให้ตายอย่างเดียวนะทุกคน จูคา โอ้ย เอาเอา เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วเฮ้ย ถ้าไม่ตายกูขอเหอะ กูขอเถอะ double โอ้โหไอ้เหี้ย อือหืออือหืออือหือถ้าไม่ตาย มากูขอเถอะ โอเคโอ้โหเกือบไม่ทันสักที มา ลูกพ่อบอกเลย ก็พีเหรอ นี่แม็กซิมัมตุลมาตุไล อืม สำเนียงอาจจะไม่ไปอาจจะถูกบ้างนิดนึง แตกซะมึงอะ เมื่อกี้อันนี้มันเป็นลูกทรพีครับลูกต่อยพ่อนะ <laughs> ต่อยพ่อตัวเองอะ เออ เรียบร้อยครับ โอเคมาเป็นไรเดอร์สเกลเป็นอะไรเป็นโอ้ไว้อะไรด้วยถอดหมวกไว้อะไรด้วย อีอย่างว่า โอเคแล้วเราน่าจะได้สเกลไปแล้วนะครับ Kamen Rider Skull นะ อืมผมอ่ะถ้าผมเก็บ mission เสร็จนะครับผมจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบจะตามใจผู้ชมนะอยากให้ผมเอาคาเมนไรเดอร์อะไรผิดอะไรก็บอกได้เลยนะ โอ้ยมีคาบุโตะอีกตัวว่ะขอเล่นคาบุโตะละกัน โอเควิสาซอสว่ะ โอ้ยเดี๋ยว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  สี่ดาวเลยเหรอ อีอย่างว่ะเฮ้ยอ๋อไอเจอกับคิกคอปเป้กับพันครอปเป้ ในเรื่องนะครับซาซอสนะครับมันเป็น worm นะครับโอ้โหแบบ ผมเป็นผมว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสงสารนะครับ ก็มันฮาด้วยครับเป็นตัวละครที่ฮาด้วย
俺に関わると怪我をするぞ。
ผมชอบนะเวลามันมันเรียกสีสันให้อ่า ในเรื่องได้อยู่นะ มา ซาซอสครับซาซอสเจอคิกคิกคอปเปอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ แปลงร่าง แปลงร่าง ครอกอัพ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอามันโดดว่ะเฮียมันโกงอ่ะมันโดด ได้แล้ว ครอกโอเวอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบดีนะกูกั้น ดีนะกูกั้นเมื่อกี้ ไม่งั้นกูโดนคล้องมาแล้วโดนคู่เลยตีนคู่เลย ทำไมมันฟันกันไม่โดนสักทีมันจะวิ่งไปไหนวะไอ้เหี้ย โอ้โหขอโทษคำหยาบนะ เฮ้ยเฮ้ย ขอถ้าไม่ตายละกัน นี่ ปิดฉาก มา Rider Smart มา ส่งกระแสจิตไปที่หัวแล้วส่งมาที่ดาบ นี่นี่อืมฟันเป็นหมูเลย ฟันเป็นหมูเลยโอ้โห แต่ คุณปู่เคยพูดเอาไว้ว่าเออผมจำได้แล้วอันนี้จะเป็นคุณปู่เออ คาบุโตะจะเป็นคุณย่าไอซาซอสจะเป็นคุณปู่เออ ตามนั้นละ คุณปู่เคยพูดเอาไว้ว่า ว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคอุ้ยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมได้ A อะทุกคน ทุกคนทำไมได้ A อะเฮ้ย เลือดไม่ได้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราผมก็ต้องเก็บ S มาทีหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเล่นเก็บ S ทีหลังนะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาถ้าเล่นหลายรอบนะ เล่นรอบเดียวก็พอ ยังมีอีกอะคาบุโตะนี่ งั้นคาบุโตะอีกมีอีกเหรอ โอเค ทีมคาบุโตะทีมคาบุโตะ นี่จะเป็นพันทรอปเปอร์ โอ้ พอหมดเหรอ เอ้าตะกแตนหรอ ตะกแตนต้องเจอกูหน่อย มึงเคยเจอคล็อกอัพเปล่าพ่อมด เอ้ยมันโอ้มันพุ่งหากูเลยอะ เออช็อต เคยเห็นตะกแตนดีดป่ะ โอ้ย ตะกแตนดีดพ่อมด ตะกแตนดีด ตะกแตนดีด เออ เออ กูเล่นแรงกูเนี่ยโอ้ยจะคอกอัพหน่อยไม่ได้คอกอัพสักที เฮ้ยเกมเร็วอ่ะ Rider Kick โอ้โหโคตรเท่ Rider Kick ปับดิด เป้งโอ้ระเบิด เอาซะพ่อมดกูปิวไปนู่นเลย พ่อมดกู <laughs> โคตรเท่ พ่อมดกูแตกเลย พ่อมดกูแตกเลย สำเนียง สำเนียงเหมือนคนไทย สำเนียงได้หรือเปล่าสำเนียงผู้บ่าวนี่ โอเค ได้เอ็ดนะครับทุกคนละละละ โอเคครับโอเคครับ จะมีคาบุโตะอีกปะถ้ามีคาบุโตะอีกเดี๋ยวผมจะเล่นคาบุโตะให้หมดเลย โอเคเราก็น่าจะหมดคาบุโตะแล้วนะครับ โอเคน่าจะอ่าคลิปนี้จะหมดเท่านี้นะครับคาบุโตะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ